สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายโปร1แถม1ให้ฟังอีกครับ มีลูกค้าบางคนยังไม่เข้าใจว่าโปร1แถม1คือยังไง สมมุติง่ายๆเลยครับ นี่ครับ โซฟานี่ครับ เอาโซฟานี่ก็ได้ครับ โซฟาตัวนี้ นี่ตามป้ายนี่เลยครับ 5,900 ซื้อตัวนี้ แถมตัวนี้ ได้เป็น2ตัว เราเลือกได้เลย สีไหนก็ได้ครับนี่ ทั้งแถวเลยครับ ทั้งแถวเลย ลูกค้าสามารถเลือกเอาได้เลยครับ อยากได้ตัวไหน ได้เป็น2ตัว หรือว่าถ้าไม่อยากได้โซฟา2ตัวอย่างนี้ เราก็สมมุติโซฟา1ตัว เอาแถมกับตู้เสื้อผ้า1ตัวนี่ อย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ ได้หมด ตู้เสื้อผ้า1โซฟา1อย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเราจะเอาเป็นตู้เสื้อผ้า2 4,500 ซื้อ1แถม1ได้2ตัวเหมือนกัน เราก็เลือกได้เลยครับ เลือกได้ทุกหลังทุกสีเลย เลือกได้ทุกหลังทุกสี นี่ครับ โปร1แถม1ก็คืออย่างนี้ครับ เราสามารถเลือกได้ ทุกรุ่น ทุกสี เอาคะกันก็ได้ หรือเอาเป็นอย่างเดียวกันก็ได้ สมมุติเอาโซฟาตัวนี้1มาเอาโซฟาชุดนี้1อย่างนี้ก็ได้ครับ ได้หมด ทางร้านเราจัดให้ได้หมดครับ รีบๆมาเลยครับ ใครยังไม่เอา ใครยังไม่ซื้อ รีบมาจับมาจอง มาจัดได้ครับ มาก่อนได้เลือกก่อน เพราะของมันยังจะเยอะอยู่ ถ้ามาทีหลัง เหลือเรียกครับ ของมันจะเหลือน้อย ฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ